สวัสดีเวอร์ในช่องมัวเขียวผัด จะมาแข่งกันต่อ แข่งกับ คนนั้นอ่ะ ใช่ ชื่ออะไรจำชื่ออะไรไม่รู้อะ
เขาเชื่อ
ไม่รู้
นี่เค้ก
นี่
อัลมอนด์ถั่วเขียวถั่ว
ทางเข้า แข่งกันต่อจ้า
นี่ถั่ว
แข่งกันต่อจ้า
ถั่วแดงน่าจะอร่อยน่าดู
นั่นอยู่ไหน มึงอยู่ไหน มึงมันหนีลูกมันอยู่ไหนไม่เห็น เอ้ยแข่งกัน ก็ลงแล้วไง
ตัวเยิ้มๆนี้นะ
นี่นี่
ต่อไป
หนึ่ง
แล้วเขาจะ
สอง
อันนี้คือ
สาม
เราจะตัดข้างบน
ไป
เค้กอัลมอนด์ โซเวียเล่สมมาตานั่ง สุด
อุ้ย น้ำมัน หล่นไปเพียบ
ใครชนะ
น้ำมันหล่นไปเพียบเตียที่เหลือ จะรวดเอาไว้เพื่อ หมื่นเมตรแล้ว
อืม
ยังไม่ได้
เค้กตัวเค้กจะเป็นอัลมอนด์เราจะสับ
หนึ่งหมื่นแปด หนึ่งหมื่นแปด สวย หนึ่งหมื่นแปด เก้าร้อยห้าสิบ โอเค เราได้อุ้ย
อุดินอุดินอุดินดินดุน
คนก็ โอ้โห
โอเนคาอัมคาราโบ
เยอะอะ เฮ้ย นะ นะ แบบนะ เฮ้ยงงไปเปล่าวะ แม่เมื่อกี้ลืมดู มันสองหมื่นป่ะ สองหมื่นห้า
อัลมอนด์
แล้วนะ
แผ่นบาง
ไม่งงอ่ะ หาดูก่อนนะ
ๆมาก
ศูนย์ จะได้
เนี่ยแผ่นไดมอนด์ทั้งนั้น
หนึ่งหมื่นแปดเก้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบ แต่เราต้องเริ่มใหม่โอ้ได้หนึ่ง หนึ่งแล้วจ้า
อัลมอนด์แผ่นละ
โอ้โอ้ โว้
เราจะไปทำอะไรต่อ
โว้ โว้
ทุกคนก็คอมเมนต์มานะ
อ้าว
อัลมอนด์
โอ้ยบอกว่าได้ถูกไงบอกแล้วบอกเลยจ้า ให้เจอ เดี๋ยวเจอกันไปนะบัว
อัลมอนด์ ของดีนะ
ให้เล่นต่อเอาไหม ให้เล่นต่อไหม
มีแรงชาชอบมีแรง
มากกว่า จะเป็นก็เก้านะเนี่ยอันนี้จะไปแข่งรอบสุดท้าย
ผงถั่วเขียว
ค่อยแข่ง
ถั่วเขียวผสมถั่วแดงเข้ากันมาก
อืม เนี่ยค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะคนบาย
ก็จะได้หนึ่งแผ่นเพราะว่าผัด
เจอกันคลิปหน้า